าร ถ้าใครที่อยู่วงการบันเทิงเนี่ย พอพี่เขาเจอก็จะเข้าไปยืมเผอิญพอน้องลิลลี่อยู่ในวงการก็รู้จักน้องลิลลี่ตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ก็เคยไม่เคยเล่าอะไรเรื่องแบบเบื้อง
เห็นบอกเห็นบอกว่า
ตอนแรก
หลัง
ๆ น้องลิลลี่ก็ไม่เล่าเพราะว่าน้องลิลลี่มีความรักให้พี่ปอปามากค่ะ
ไม่กล้าเล่า
รักแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้พี่
ไม่รักแล้ว
พี่น้องลิลลี่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่า
ไม่รักแล้ว
ลิลลี่เห็นบอกว่ารู้จักกันวันแรกเขาก็
ยังรักอยู่
ไม่ก็
ยืมตังค์เลยใช่ไหม
หนูก็
อ่าพูดมา
เอ่อพูดว่ายังไงดีอ่ะ หนูก็ยังมีความรักความเมตตาให้กับพี่ปอปาอยู่ ก็ถือว่าเขาเป็นคนเดียวที่ อ่า ยืมเงินแล้วยังพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันไปสังสรรค์ด้วยกัน หนูก็คิดว่าพี่ปอปาก็ยังใจดีกับเรา หนูก็คิดแบบนี้ แต่ที่วันนี้ที่ออกมา อ่า อย่างหลายวันก่อนที่หนูได้ให้สัมภาษณ์ไปเนาะ แล้วก็หนูแค่รู้สึกเสียใจว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของหนูที่หนูต้องใช้ อ่า รักษาลูก แล้วก็ต้องจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่ แต่พี่ปอปาก็บอกว่าเดี๋ยวขอยืมก่อน ยืมหนูตอนบ่ายโมง เดี๋ยวสองทุ่มจะคืนให้ หนูก็ให้ไป เจ็ดหมื่นบาท แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่หนูออกมา หนูแค่เสียใจตรงจุดนี้ ก็ไม่อยากให้พี่เขาโกรธ แต่ว่าหนูก็อยากได้เงินคืนจริงๆ เพราะว่ามันลำบากจริงๆค่ะล่าสุดหนูก็เพิ่งขายนาฬิกาไปค่ะ
ของ ของลิลลี่ของลิลลี่ยอดยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่
เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าประกัน
ของเรื่องนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ที่ ยืมก่อนหน้านี้ด้วยอ่ะ
อ่า ณ
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้ก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ก่อนหน้านั้นที่รู้จักกันวันแรกหนูก็ อ่า พี่ก็ขอยืมเงิน แปดแสน บาท หนูก็ให้ไปด้วยความที่เรา อ่า เชื่อใจ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่เขาเป็นนักแสดงด้วย แล้วก็สังคมครอบครัวพี่เขาด้วย หนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมีโอกาสเห็นบอกว่ายังคุยกันอยู่
ก็ยังคุยกันอยู่ ก็ ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
เราได้ทวงเงินไหมแล้วเขาตอบว่าไง
ค่ะ ทวงหนูก็ทวงบอกว่าพี่ปอปา หกแสนยังไม่ได้ไม่เป็นไรขอเจ็ดหมื่นก่อนได้ไหม พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ถามเพื่อนก่อน ถามเพื่อนก่อน เดี๋ยวก่อน รอก่อน คือรอแบบเนี้ย มันเป็นคำพูดเดิมที่เราเคย เขาเคยจะให้หนูเมื่อหลายเดือนก่อนที่เอาเงินก้อนแรกไป แปดแสน แล้วก็ไม่ได้สักที กว่าจะได้ กว่าจะได้เงินคืนเนี่ยใช้เวลาหลายเดือน หนูก็เลยรู้สึกท้ออะ ถ้าหกแสนมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้มิตรภาพเราเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ขอเจ็ดหมื่นนี้ เพราะว่าอันนี้มันสำคัญมากๆ หนูต้องไปจ่ายค่าประกันให้กับคุณแม่แล้วก็ลูกชาย นี่คือเหตุผลที่หนูออกมา
เขา เขามีการมาไกล่เกลี่ยกับเราเพื่อไม่ให้เราออกมาในวันนี้บ้างไหม
มาขอร้องอะไรอย่างเงี้ย
ขอร้อง
ขอร้องไม่ให้ออกสื่ออะไรเงี้ย
เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานก็คุยกัน ก็คุยกัน พี่เขาก็บอกว่า อ่า น้องลี่อย่าออกไปได้ไหม เออ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าพี่หาเงินให้ได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ขอให้น้องอย่าออกไปนะ หนูก็บอกว่าถ้าพี่ให้หนู หนูก็จะไม่ออกมา เพราะว่าหนูก็ลำบาก ลำบากอยากได้เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นั้น ถือว่ามันเยอะมากสำหรับหนู แต่สุดท้ายหนูก็ไม่ได้ หนูก็เลย
เขาเขาโกหกผัดผ่อนมามากี่รอบแล้วอะคะ
อุ๊ย หลายรอบมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหลายเดือนก่อน แค่พูดเงิน เจ็ดหมื่น นี้ ตั้งแต่ สอง สองทุ่ม ก็ถึงวันนี้ยังไม่ได้ค่ะ หนูก็ทวงทุกวันค่ะ ก็
อย่างอย่างวันนี้นี่ตัดสินใจมาแจ้งความเลยไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็เข้าใจ ใช่ค่ะ ก็หนูก็จะมาแจ้งความ
วันนี้จะแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วใช่ไหมคะเป็นข้อหาเข้าข่ายอะไรคะ
ครับผม อ่า ยืมเงิน ที่เขายืมเงินหนูค่ะ
ของลิลลี่มีสัญญาไหมกู้ยืมจะกู้ยืม
ไม่มี หนูให้เพราะว่าเรารักกันเป็นพี่น้องอะค่ะ
แต่น้องลี่ก็มีการมีไลน์ค่ะแชทไลน์การการโอน
มีมี มีแชต LINE มีแชต LINE มีหลักฐานการโอน อะไรอย่างเงี้ย
ในกรณีของลิลลี่ค่ะเขาไม่มีสัญญากู้ยืมค่ะคุณทนายจะมีผลเสียกับน้องเขาไหมหรือว่ามีจุดน่าเป็นห่วงอะไรไหมคะ
ตรงนี้ลิลลี่ไม่มี
อ๋อ
รายรับ
คือไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าน้องเขามีแชท LINE หลักฐานชัดเจนในเขียนว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้ามีแชท LINE ว่ามีการกู้เงิน มีการหลักฐานการโอนเงิน อันนี้ก็เป็นหลักฐานใช้ได้แล้วค่ะ ไม่น่ากังวลเพราะน้องก็มีหลักฐานครบเลยค่ะ
แล้วพูด
วันนี้หลังจากเป็นข่าวไปคิดว่าจะได้เงินคืนกันครบไหมคะเพราะว่าเขาเองเหมือนจะต้องไปหยิบยืมอะไรอย่างนี้อีก
อันนี้ก็รอ อันนี้ก็รอมีความหวังอยู่นะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เคสลูกหมีเนี่ยเขาก็ติดต่อเข้ามาที่จะขอเจรจาแล้วอะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลานัดจริงๆแล้วอะเขาจะเข้ามาหรือเปล่า หรือจะมีอะไรอย่างอื่นที่เลื่อนไปอีกไหมค่ะ เราเพราะทุกคนที่มาที่เนี่ยไม่คิดว่าต้องการดำเนินคดีหรือเป็นคดีความอะไร อยากได้เงินทุกคนที่มาที่นี่ได้อยากได้เงินหมดเลยค่ะค่ะ
ผู้เสียหายท่านอื่นๆนะคะ
อยากให้ออกมาคุย อะไรนะคะ
ข้างหลังใช่ไหม
ค่ะ
ผู้เสียหายค่ะตัวแทนผู้เสียหายแล้วก็มีผู้เสียหายค่ะ
อันนี้คือ
ก็ผู้เสียหายท่านอื่นๆก็คือเป็นบางบางบางท่านก็มอบอำนาจมาให้มาแทนเป็นตัวแทนค่ะ ก็มียอดหกล้าน มียอดเอ่อล้านหนึ่ง
อันนี้ก็ล้านกว่าบาท
สอง แสนห้า
แสนห้าแล้วก็มีหกหมื่นกว่า
แล้วใช่ค่ะ แล้วก็มีใช่ค่ะ
ค่ะ นี่นี่หกนี่หกหมื่นกว่า อันนี้อันนี้
ใช่
คือ
ล้านกว่า
ด้วยความที่ยอดเขาเยอะอะค่ะสิบห้าสิบหกล้านอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีตังค์จริงๆเขากฎหมายสามารถบังคับให้เขายังไงได้บ้างในการชดใช้
ก็คือถ้าเป็นในส่วนของถ้าเป็นคดีอาญานะอ่าถ้าเป็นคดีอาญาถ้ามันเข้าข่ายฉ้อโกงจริงๆหรือว่าพรบพรบเช็คจริงๆอันนั้นน่ะมันมีโทษจำคุกอยู่แล้วอ่าในส่วนของถ้าเป็นคดีแพ่งก็ไปบังคับคดีในส่วนทรัพย์สินเอาอะค่ะถ้าสมมติเลวร้ายจริงๆไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะสุดท้ายฟ้องร้องกันแล้วเนี่ยก็หนี้บุคคลธรรมดาเกินหนึ่งล้านบาทก็ต้องล้มละลายไปค่ะค่ะ
อืม อย่างนี้มีทางก็คือทาง
แต่
ครอบครัวทางสามีอะไรเขามีเป็นนักการเมืองอะไรมันมีความกังวลเกี่ยวกับการทำคดีอะไรไหมคะ
อืมมันการกังวลทางคดีไม่มีเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะมันเป็นชัดเจนตามหลักฐานอยู่แล้วเราไม่มีอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมาที่เนี่ยไม่ได้อยากดำเนินคดีกับเขาอยากได้เงินมากกว่าอยากให้มาพูดคุยกันถึงเวลานัดถ้านัดแล้วก็อยากให้มาตามนัดน่ะคือไม่อยากให้ส่งเป็นเอกสารมาเป็นหนังสือมามาขอเลื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการประวิงคดีอะมันมันก็ดูเจตนาได้นะคะถ้าถึงเวลานัดแล้วถ้าเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นนัดแล้วไม่มาอันนี้รู้แล้วเจตนาไม่ดีแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีการประวิงคดีแล้วอันนั้นก็เราก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปให้ออกหมายจับต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะมี limit ไหมคะพี่ลูกหมีว่าอยากให้เขามาเคลียร์ภายในประมาณนี้
ก็ของลูกหมีก็คืออยากให้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะ เพราะว่าเอ่อก็เกิดความเครียดกันทุกฝ่ายนะคะ แต่ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นพอเราอยู่ในวงการเดียวกัน ก็คืออยากให้รับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง แล้วก็การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็จะง่ายที่สุดค่ะ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็ทางทางเราก็พร้อมก็เชิญที่โรงพักทองทองหล่อได้เลยค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเขาอ้างเหตุผลว่าเขาโดนโกงหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ทางฝั่งของพี่ลูกหมีมีความเห็นใจเขาในเรื่องนี้ไหมครับหรือว่ามองว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างข้ออ้างหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ก็เรื่องที่เขาอ่าพูดเรื่องการโดนโกงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขากับกับเอ่อคนที่โกงเขาไม่เกี่ยวกับเราเลย มันไม่จำเป็นต้องพูดออกมา เพราะการพูดออกมามันก็อาจจะเป็นข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า นั่นก็เป็นความคิดของพี่เขาที่เขาจะพูดออกมา หรือว่าการที่เขาบอกว่าเขาเอ่อยืมเงินแทนแทนเพื่อนหรือว่ามาค้ำแทนเพื่อนสัญญาเนี่ยมันก็คือเป็นสัญญาระหว่างพี่ปอปากับลูกหมี ซึ่งมันก็ชัดเจนนะคะทั้งสัญญาแล้วก็ตัวเช็ค คดีของลูกหมีจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อน แต่การกระทำของพี่เขาทำให้ซับซ้อนเองค่ะ
เห็นบอกว่าคู่กรณีเนี่ยทางฝั่งของเขาเองเนี่ยมีการพูดถึงเงินที่จำนวนมากกว่าสองล้านด้วยซ้ำแต่ว่าเขากลับไม่เคลียร์เงินสองล้านนี้พี่ลูกหมีมองว่าไงครับ
ก็มองว่าการที่เอ่อมันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะพูดว่าเขา มีที่ดินกี่สิบล้านร้อยล้านเขาก็พูดได้หมดนะคะซึ่งมันมันเป็นเรื่องของเขาเราไม่เราไม่แคร์อยู่แล้วว่าเขาจะมีเงินเท่าไหร่แต่เงินสองล้านเนี่ย อ่าก็ควรจะเคลียร์กับเราให้ให้เรียบร้อยอะค่ะ
คือหมายถึงว่าไม่สามารถอ้างได้ว่าตัวเขาจะโดนโกงหรือว่าอะไรก็ตามเพราะตัวนี้ก็คนละส่วน
คนละส่วนค่ะ
คุณก็รับผิดชอบในส่วนที่คุณติดหนี้ฉันมาแค่นั้น
ใช่อยากให้พี่ปอปารับผิดชอบในส่วนของเงินสองล้านส่วนพี่ปอปาจะไปแจ้งความว่าพี่โดนโกงในเรื่องที่ดินร้อยล้านก็มันเป็นเรื่องของพี่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราเรารู้อยู่แล้วเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่มาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับแม่
ก็เอ่อ ก็เพิ่งทราบจากตำรวจนะคะว่าว่าพี่เขาไม่มาก็เพราะว่าด้วยมีความเครียดสูงก็เข้าโรงพยาบาลนะคะก็อยากให้พี่เขาเอ่อใจเย็นๆนะคะแล้วก็เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะจะได้
นอกจากผู้เสียหายที่อยู่ตรงนี้แล้วคิดว่ามีคนอื่นอีกเยอะไหมครับ
มีค่ะมีผู้เสียหายอื่นๆอีกบางท่านบางคนเขาก็ไม่อยากออกมาหรือว่าติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางส่วนก็มอบอำนาจมาค่ะมันมันก็มีอีกเยอะที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
นอกจากการยืมกันโดยตรงหรือว่ามีการรู้จักกันแล้วก็ยืมเนี่ยครับเคยเห็นมีการชักชวนการลงทุนในสื่อออนไลน์ไหมครับสำหรับคู่กรณี
เรื่องสื่อออนไลน์อันนี้ลูกหมีไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะคะส่วนใหญ่เอ่อเท่าที่เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบนะคะก็คือถ้าพี่เขาเจอใครเขาก็จะ ได้พูดคุยแล้วก็ยืมกันตรงนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่ให้ยืมไปเนี่ย <clears throat> มันส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อน
เดินหน้านิดนึง
คือเป็น
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านิดนึง
เป็น ค่ะเพราะคนที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ให้เงินคุณปอปายืมไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันคนสนิทกันคนรู้จักกันนะคะไม่ได้เป็นคนอื่นไกลกันเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ไว้ใจยังลูกหมียังไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจก็จะไม่ให้ค่ะก็จะไม่ให้ยืมเพราะงั้นกันทุกคนที่ให้ยืมไปเพราะความเชื่อใจไว้ใจเขาอ่าเห็นก็คือเชื่อถือเขามากกว่าค่ะ
ขออนุญาตถามผู้เสียหายไหมคะ ล้านสองนี่มันเอ่อมีความสัมพันธ์อะไร พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่หมี
ด้านนี้ฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ
แฟนอ้อมรู้จักกับแฟนเขาก่อนนะคะแล้วคราวนี้อ้อมถึงได้มาคุยกับพี่ปอปาแล้วก็ถึงมีการ ยืม
เป็นเป็นเป็นแบบเพื่อนธุรกิจเพื่อน หรือยังไงคะ
เอ่อธุรกิจค่ะก็ คือแฟนรู้จักกับแฟนก่อนกับคุณหาดก่อน
ชวนโน้มน้าวยังไงเล่าให้ฟัง
เอ่อเขาบอกว่าเอาไปทำคอลลาเจนค่ะ
ลงทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ไม่ได้มีพอมาทราบทีหลังว่าไม่ได้มีการ
ลงทุนจริง
ลงทุนจริงๆค่ะ
ได้ตกลงกันไว้เรื่องผลประโยชน์ยังไงถึงได้กล้าให้เขาเอาเงินไปลงทุน
อันนี้เดี๋ยว หาทนายทีหนึ่งพอดีพูดไม่ค่อยเก่ง
โอ้ยเก่งก็น้องอ้อมก็เล่าให้ฟังว่าเขาว่า เอาเงินไปลงทุนแล้วก็ได้ผลประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่มีทั้งผลประโยชน์ทั้งเงินเงินเงินทุนคืนประมาณนั้นนะคะก็คือพอน้องไปเช็คแล้วว่า ธุรกิจที่อ้างว่าเอาไปลงทุนมีจริงไหมถือว่าไม่มี ค่ะ
หมายถึงผลตอบแทนที่เขาจะให้เราเราถึงได้แบบ
หรือไม่มีธุรกิจเลย
ก็ไม่มีธุรกิจก็คือยังไม่ได้ง่ายๆว่าเอาเงินไปอีกก็น้องก็อยากจะได้เงินคืนที่ให้ไปแล้วก็ให้ไปอีกอย่างเงี้ยค่ะเอาไปลงทุนเพิ่มเพิ่มมาสุดท้ายก็รู้แล้วธุรกิจไม่มีจริงก็รู้ว่าแน่นอนแหละว่าคงไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่เรื่องจริงก็คงไม่ได้เงินคืนก็ออกมา
ประมาณเมื่อไหร่
อ๋อที่ทราบว่าไม่มี
ที่โดนยืมที่โดนยืม
อ๋อตั้งแต่
ตรงกลาง
เดือนไหน ที่เอาเงินไปแรกๆ
ปีก่อน ต้นปี
ปีที่แล้ว
จำไม่ได้ต้องดู
ปีนี้ไหมคะ
ประมาณ
ในต้องดูใน
ปลายปลายปีที่แล้วแหละ
ในเช็ค ใช่ค่ะ
ปลายปี
ใช่ปลายปีที่แล้วเพราะว่าเขาไว้ใจเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการรู้จักที่ว่าทางฝ่ายสามีคุณปารู้จักกับทางแฟนของของน้องอ้อมก่อนแล้วก็เลยติดต่อกันก็ได้ไว้ใจกันก็เลยคุยกันมา
นั่นหมายความว่าสามีอาจจะมีส่วนในตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
อันนั้นก็ไม่ทราบ
แต่คนที่มายืมคือเป็นเขา
อาจจะมีส่วนแต่เราไม่เราไม่รู้เราก็ไม่ทราบว่าอาจจะติดต่อผ่าน กันมานะคะเพราะว่าเขารู้จักคือระหว่างรู้จักกับแฟนกับแฟนเราแนะนำให้รู้จักกันมาอ่าประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่ลูกหมีพี่ลูกหมีนะครับพี่ลูกหมีอยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมครับพี่ลูกหมีเกิดเขาฟังอยู่ตรงนี้อาจจะฟังที่โรงพยาบาลอยู่หรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่ลูกหมีอาจจะบอกอะไรเขาไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้พี่ปอปาเอ่อเข้ามา เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยค่ะ มันก็จะได้จบเรื่องของลูกหมีไป แล้วก็เอ่อก็ ไม่อยากให้พี่เครียดมากค่ะ ก็อยากให้หายเร็วๆนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปไหนอะ ซื้อเอาป้ายมาโปรโมท
ขอไม่ออกเลยค่ะ
ป้ายที่หนูไปไหนอะ
ไม่
ป้ายโปรโมทที่หนูไปไหนอะ ป้ายโปรโมทไปไหนอะโปรโมทร้านอะ
ไปอะ
ไม่เข้าเหรอ
ข้างหลัง
อ่า ตรงนั้นแหละค่ะ
พี่ตำ
อยู่ตรงนั้นเลย
พี่ตำรวจข้างหลังเขาจะยืนอย่างนั้นเหรอ พี่ตำรวจข้างหลัง
ขอเขาเกิดหน่อยนะ
เออ ขอมองตรงหน่อยนะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามค่ะ ต่อกล้องนี้ค่ะ อีกทีนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ขออนุญาตด้านบนด้วยค่ะ
ขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับ
มาจากไหนอีก
ปิดเลยปะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะทุก กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
เอาคนนี้เข้ามาก่อน
นะคะฝั่งนี้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ปิดให้แล้ว stop เรียบร้อยถ่ายรูปแล้ว
ฟ้านี่นี่ฟ้า
ก็ เอามา ปิดหอมเมม
ฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ด้วยครับ
ต้องการไหมครับ
อืม
แจ็คแป๊บหนึ่งพี่แจ็ค เอกสารในมือคืออะไรครับผม
ได้ยังก่อนได้ยัง
ให้ดึงสายเลยค่ะ
เออกดนั่นแหละ